ว แจ่มแสงแวววาว เด่นอัคลาวสว่างสวัย เสียงคลื่น เรา ฤดีคืนนี้ข้าเปลี่ยวใจ เหน็บหนาวสวงใน แผลกในข้าเศร้าวิญญา ข้ามาทำศึก ลำเค็ญ เหนื่อยแสนยากเย็นไม่เว้นว่างเปล่า เพื่อสักเช้า ต้องอูถึงจะตายจะอยู่ขอเชิดชูมังตรา ดวงใจข้ามอบจอมขวัญ มันรักต่อกัน มิ่งขวัญจันทรา กุสุมา ยอดชูรักเจ้าเพียงเอ็นดูไว้ชื่นชูดวงแดง ไป รบอยู่แห่งไหน ใจ คะนึงถึงเจ้า วอเล้าลงชมแม่ ข้ากลับ มาเมืองแปล มองเลี้ยวแลแสนเปลี่ยวเปล่า ไม่มี แต่เงา ข้าเศร้า อะไร หัวใจแทบขาด อนาถใจ ไม่ไหว เจ็บใจ คนรักโดนรังแก ข้าจะเผาเมืองแปร ให้มันวอดวาย จะตายให้เขาลือชายจะให้เขาลือชายว่าน้ำชื่อกูผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะสิบทิศ ผู้ชนะ สิ บทิศ
อ่ามอบดอกไม้ได้เลย เอาเลยค่ะเชิญมอบดอกไม้นะคะเชิญมอบดอกไม้ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณพี่
ให้นั่งก่อนเลย ให้นั่งหลับ
อ่าอย่าเพิ่งเข้าค่ะอย่าเพิ่งเข้าขอท่านอาจารย์สมคิดถ่ายด้วยนะคะ อ่าทุกท่านยืนเลยค่ะเดี๋ยวอาจารย์ถ่ายอ้าวกล้องพร้อม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ค่ะสักครู่นะคะกล้องเตรียมจ้า อ้าว สวยงามมากเลยเสียงปรบมือให้กับการแสดงผู้ชนะสิบทิศนะคะ อ่าการแสดงอีกชุดหนึ่งของเรานะคะก็คือใส่ซีนะคะทุกท่านอย่าเพิ่งถอยไปไหนนะคะเดี๋ยวจะได้ชมไซซีต่อนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามารับชม
ไม่ได้ใช้อ่ะ ถุงอ่ะ จะเอาใส่อะไร จะเอาใส่อะไร ไม่ถุงไม่มีอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม
ถุง ไม่ไม่ผมนั่งได้ผมไม่ค่อยได้นั่งหรอก
เดี๋ยวหกล้ม
นั่งเอาวางไว้ได้
เดี๋ยวขอ
วางไว้
ขอช่อกลางนะขอ
กล่องแม่กล่อง แกะกล่องเลย กล่องกล่อง กล่อง
โหลโหลโหลหนึ่งสอง
โอ้ย บอกให้เจ้าน้อง เมียตา ปากตายได้เอา ตายยังละตะวัน ยาว โชโชโช พี่ตะกตายเจ้าน้อง เมียตา ปากตายได้ ตายยังละตะวันร้อนจะมา โชโชโช ยาเอ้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 า
อ่ะทุกท่าน ออกมาร่วมสนุกได้นะคะท่านใดสนใจที่จะออกมาลำมาลำได้เลยนะคะ อ่าเชิญชวนค่ะมาขยับแข้งขยับแขนกันนะคะ ได้ค่ะ
ทิ้งปลาดาวพันตกต้มยาต้มโจกันโดกลองโยลาลอง